แล้วอยากฝากบอกอะไรกับคนรุ่นใหม่ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยบ้างคะลุง
ไม่ สติปัญญาสัมปชัญญะ ประสบการณ์ความรู้ความสามารถ เอามาใช้ให้มากอารมณ์นี้ทิ้งไปเลยห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาด ไม่งั้นความหวังอยากจะมีประชาธิปไตยที่แท้จริงสมบูรณ์ เพื่อตอบแทนคณะราษฎร ที่กล้าเสี่ยงชีวิตมา นะ ให้ใช้ทุกอย่างที่บอก อย่า ใช้อารมณ์ ห้ามเด็ดขาด
คิดเห็นยังไงกับการขับเคลื่อนของคณะราษฎรในยุคปัจจุบัน สองห้าหกสาม ตรงนี้ค่ะต้องการบอกอะไรพวกเราบ้าง
ก็ดีนะก็ดี น่าภูมิใจแทน แต่เพียงนิดเดียว นะ ล้ำเส้นบางเรื่องไป นี่ล้ำไปแล้วนี่ ทำไงได้ ไม่ต้องไปถอย ล้ำแล้วก็ล้ำเลย นะ แต่อย่าง ผู้ใหญ่พวกลุงแมวล้ำไม่ได้ ล้ำแล้ว ตายในคุก เพราะฉะนั้นไม่ล้ำไม่แตะต้องอะไร นะแต่เมื่อเด็กทำไปแล้วก็ทำไป นะไม่ต้องขอโทษขออภัยไม่ต้องถอยหลัง นะแต่แต่เราวัง นะ สติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์สัมปชัญญะอะไรเนี่ย เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เต็มที่ นะ เรียนมหาวิทยาลัยอย่าไปคิดว่ามันได้อะไรเยอะมากก็ได้บ้าง เอามาผสมผสานเหมือนกับกวนกวนขนมอ่ะกวนอาหารนะเออนั่นแหละ ถ้าเผื่อทำได้อย่างนั้นแล้วอย่าแตกแยกอย่าหูเบา นะหูต้องหนักเข้าไว้ ใช่ระบบการศึกษาของเราเนี่ย ไม่ให้คนไทยวิเคราะห์เป็น ให้ท่องมันท่าเดียว นะแต่เมื่อมีเครื่องมือพวกนี้ต้องหัด ใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรองและวิเคราะห์ ว่าอะไรมันใช่อะไรไม่ใช่ ขอให้มีสติปัญญาเข้มแข็ง มั่นคงแข็งแรง ให้สุขภาพร่างกายพลานามัยสมบูรณ์ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย ง่ายๆแล้วก็สามัคคี ไม่ใช่สามัคคีอย่างไอ้ที่เช่นที่คสช.มันว่า สามัคคีด้วยใจ ทุกอย่างมันเกิดด้วยด้วยใจรักชาติก็ต้องรักด้วยใจไม่ใช่บอกว่าเห่าหอนว่ารักชาติ
บอกว่าลุงสนับสนุนในการขับเคลื่อน ในปัจจุบันของคณะราษฎรสองห้าหกสามไหมเห็นว่ายัง
เห็นด้วย แล้วยังจะ เห็นว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ต้องไปแก้มันหรอก มันเลวทั้งฉบับ เลิกมันไป แล้วก็เขียนขึ้นมาใหม่แต่อย่าเขียนให้เยินเยอะยืดเยื้อ เอาแค่ข้อหลักๆ